สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมช่อม่วงกันนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ สูตรไส้จะเป็นสูตรเดียวกับสาคูไส้หมูค่ะ
รากผักชีพริกไทยหรือว่าสามเกลอนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะใส่หอมแดงที่ 25 กรัมนะคะ หอมแดงที่เราสับเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็นำมาผัดด้วยไฟปานกลางนะคะ ผัดจนกระทั่งตัวหอมเนี่ยเขาเริ่มใส แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของหมูสับลงไปค่ะ ซึ่งหมูสับก็ใช้ประมาณ 80 กรัมนะคะ เราก็ผัดผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จนกระทั่งตัวหมูเนี่ยเขาเริ่มสุกค่ะ พอหมูเขาเริ่มสุกดีเราก็ใส่ส่วนของหัวไชโป๊หวานนะคะ ก็จะซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็ผัดเข้าด้วยกัน ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะทำการปรุงค่ะ ก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าว ประมาณ 125 กรัมนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ผัดผสมนะคะ จนกระทั่งตัวไส้ของเราเนี่ยเขาเริ่มงวดลงค่ะ พอเขาเริ่มงวดประมาณนี้นะคะ เราใส่ถั่วป่นลงไปเลยค่ะ ก็จะใช้ถั่วป่นนะคะที่ 75 กรัมค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน จะเห็นว่าขั้นตอนนี้ตัวไส้เขาก็เริ่มแห้งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของถั่วป่นค่ะ ถ้าได้ลักษณะนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็รอให้เขาอุ่นเล็กน้อยถึงจะมาปั้น โดยวิธีปั้นนะคะ เราก็ใช้ช้อนตวงค่ะ อยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ในการปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ก็ปั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
มาทำในส่วนของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อมนะคะ โดยอัตราส่วนเดี๋ยวจะให้ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ รวมถึงแป้งข้าวเหนียวด้วยค่ะ ผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆหยอดตัวน้ำอัญชันค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำอัญชันนะคะ ที่เราต้มกับตัวดอกอัญชันแห้ง จากนั้นเราจะต้องการให้เป็นสีม่วง ก็เติมในส่วนของน้ำมะนาวลงไปค่ะแล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นค่อยๆหยอดไปบนแป้ง แล้วก็นวดนะคะ เราจะใส่น้ำอัญชันไปจนกระทั่งเรานวดตัวแป้งให้ผสมเข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเติมทั้งหมดลงไป ก็จะต้องนวดให้เขาเข้ากันก่อน แล้วค่อยใส่ค่ะ ตัวแป้งเป็นเนื้อเนียนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำดอกอัญชันที่เหลือลงไป แล้วก็ผสมจนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก็จะเอาขึ้นตั้งเตานะคะ โดยใช้ไฟปานกลางนะคะ ในการคนผสมช่วงนี้นะคะ เราจะต้องคนตลอดเวลาแล้วก็คนด้วยความเร็วนะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะสุกเร็วมาก เราก็ต้องคนตลอดค่ะ โดยในการทำแป้งนะคะ เราจะไม่ให้สุก 100% สุกประมาณ 75-80% ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งให้เขาสุกอีกรอบนึงค่ะ ได้ลักษณะนี้ก็พอนะคะ เรานำมานวดข้างนอกค่ะ โดยเรานำมานวดต่อข้างนอกนะคะ ช่วงแรกเขาจะร้อนอยู่ก็ใช้ไม้พายนะคะ เป็นตัวช่วยนวดได้ค่ะ ก็นวดจนกระทั่งเนื้อเขาเนียนเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำมาปั้นต่อค่ะ ลักษณะนี้ก็โอเคค่ะ วันนี้จะทำเป็น2เฉดสีนะคะ มีทั้งแบบม่วงแบบที่เราใส่น้ำมะนาว แล้วก็แบบสีที่เป็นสีของอัญชันค่ะ ออกคลามๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาชั่งค่ะ ให้ได้ปริมาณที่ต้องการนะคะ ประมาณ 10-11 กรัม แล้วก็ไส้ประมาณ 1 ช้อนชาที่บอกไปนะคะ จากนั้นก็จะนำมาปั้น เป็นแผ่นบางๆ ลักษณะนี้แล้วก็ใส่ไส้ลงไป แล้วก็หุ้มให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนการจับจีบนะคะ เราจะนำเอาตัว ที่หนีบของกลีบเนี่ยไปชุบด้วยแป้งมันนะคะ แป้งนวล เพื่อที่ไม่ให้เขาติดตัวแป้งนะคะ แล้วเราก็จะจับจีบลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยเริ่มจากตรงด้านข้างของตัวดอก พอเราเสร็จชั้นแรกนะคะ ชั้นที่2เราก็จะมาสับหว่าง แล้วก็จีบไปเรื่อยๆค่ะ โดยลักษณะของตัวที่หนีบนะคะ ก็จะค่อยๆ ทำองศาขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาเป็นมุมเหมือนกลีบดอกไม้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ทำชั้นต่อไปเหมือนกันนะคะ ลักษณะนี้เลยจะเห็นว่าตัว ครีมที่เราใช้หนีบเนี่ย ก็จะตั้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะเป็นองศาที่ชันขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตรงเกสรแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการนึ่งค่ะ เราก็จะนึ่งที่ประมาณ 10 นาทีนะคะ
เสิร์ฟกันค่ะ
พอนึ่งเสร็จแล้วก็จะทาน้ำมันที่ตัวดอกเพื่อที่จะให้เขาไม่แห้งแล้วก็ไม่ติดกัน นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วได้ขนมช่อม่วงออกมาสวยงามแล้วค่ะ นี่เลย
ทรงสูฝาสี ส้มของพี่ปู